ปางสมเด็จพระร่วงเจ้า เผ่าแผ่นภพสุโขทัย มลักเห็นในอนาคต จึงผายพจนประภาส เป็นอนุศาสนกถา สอนคณานรชน ทั่วธราดลพึงเพียร เรียนอำรุงผดุงอาจ จารึกสุภาษิตพระร่วง เป็นสุภาษิตเก่าแก่ที่เชื่อว่าแต่งขึ้นตั้งแต่ในสมัยสุโขทัย ต่อมาครั้นสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จารึกเรื่องสุภาษิตพระร่วง ลงบนแผ่นศิลา ประดับไว้บนฝาผนังด้านในศาลา หน้าพระมหาเจดีย์ ทางทิศเหนือ ภายในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ แผ่นศิลาจารึกสุภาษิตพระร่วง ของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งมีจำนวนหกแผ่น ได้สาบสูญหายไปสองแผ่น คือแผ่นที่ห้าและแผ่นที่หก ส่วนที่เหลือบางแผ่นอักษรก็ลบเลือนไปบ้างตามกาลเวลา ซึ่งได้รับการตรวจสอบและชำระจนเสร็จสมบูรณ์จากทางกรมศิลปากรแล้วในปัจจุบัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เรามาเรียนสุภาษิตพระร่วงกันต่อจากคราวที่แล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่ชมจารึกวัดโพที่บ่งบอกถึงประวัติความเป็นมาของสุภาษิตพระร่วง พอจะเข้าใจกันบ้างนะคะ เราเรียนมาแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สุภาษิตพระร่วงหรือบัญญัติพระร่วง เป็นสุภาษิตที่เก่าแก่ที่เชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่สุโขทัย แต่ในเรื่องของผู้แต่งและสมัยที่แต่งนั้นยังไม่อาจเจาะจงได้ว่าแต่งในสมัยใดนะคะ เพราะว่านักวิชาการเนี่ยทั้งในปัจจุบันเนี่ยก็ได้ ศึกษานะคะ แล้วก็มองเห็นว่า เอ๊ะ สุภาษิตพระร่วงเนี่ยไม่น่าจะแต่งในสมัยสุโขทัย แต่น่าจะเป็นแต่งในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เนื่องจากรูปแบบของการใช้ภาษา รูปแบบของโครงนะคะ หรือกร หรือร่ายสุภาพเนี่ย มีลักษณะเหมือนสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมากกว่านะคะ ซึ่งสมัยรัชกาลที่สามนะคะ ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จารึกสุภาษิตพระร่วงไว้บนฝาผนังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ ซึ่งสุภาษิตพระร่วงเนี่ยได้รับการชำระโดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสนั่นเองค่ะ ลักษณะเนื้อเรื่องของการประพันธ์เนี่ยนะคะ เป็นสุภาษิตที่ให้ข้อคิดคติเตือนใจ แล้วก็การใช้ชีวิตในแง่มุมต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆมาเรียนรู้กันนะคะว่ามันให้ข้อคิดแง่มุมดีๆกับชีวิตของเราอย่างไรได้บ้างค่ะ เรามาเริ่มต้นเรื่องกันเลยนะคะว่ากลอนบทแรกเนี่ยที่เป็นร่ายสุภาพบทแรกเนี่ยกล่าวถึงอะไรบ้างนะคะ ปรางสมเด็จพระร่วงเจ้า เผ่าแผ่นภพสุโขทัย มารักเห็นในอนาคต จึงผายพรตประพาสเป็นอนุศาสนกถา สอนคณานรชน ซึ่งแปลได้ว่าสมเด็จพระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัย ได้เล็งเห็นถึงอนาคต จึงมีโอวาท สั่งสอนประชาชนให้เรียนรู้ไว้ เพื่อประโยชน์ในการดำรงชีวิตต่อไป มาค่ะ เรามาค่อยๆเรียนรู้ไปทีละบททีละวรรคนะคะ แล้วก็ถอดใจความกันค่ะ เมื่อน้อยให้เรียนวิชา ให้หาสินเมื่อใหญ่ อย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่าน ก็หมายความว่า ให้ความรู้ ให้หาความรู้เนี่ยตั้งแต่อย่างเล็กนะคะ แล้วก็เมื่อโตมาแล้วเนี่ย ก็ให้หาเงิน หาทรัพย์สิน อย่าใฝ่เอาทรัพย์ท่านก็คือ อย่าอยากได้ทรัพย์สินของผู้อื่นนั่นเองค่ะ อย่าริร่านแก่ความประพฤติตามบูรพบอบ เอาแต่ชอบเสียผิด ก็หมายความว่า อย่าด่วนสรุปใจความนะคะ แล้วก็ให้ประพฤติตามแบบอย่างอย่างที่เคยปฏิบัติมาแต่ก่อนนะคะ ให้ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องไม่กระทำความผิดค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่คติสอนใจดีๆทั้งนั้นเลยที่เราสามารถนำมาปรับใช้ได้กับชีวิตประจำวันของเราค่ะ อ่า มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ ที่ครูยกมาเป็นบางส่วนให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะ อ่า คำสอนก็คือ โทษตนผิดพึงรู้ ก็คือความผิดของตัวเองเนี่ยต้องรู้นะคะ สู้เสียสินอย่าเสียศักดิ์ ก็คือยอมเสียทรัพย์สินเงินทองดีกว่าเสียศักดิ์ศรี ภักดีอย่าด่วนเครียด ก็คืออย่าโกรธนะคะ อย่ารีบโกรธคนที่มีความซื่อสัตย์และจงภักดีต่อเรานะคะ บางทีเขาอาจจะพูดเตือนด้วยความหวังดีกับเราก็ได้ ทางแถวเขื่อนไคลคลา ก็คือการเดินทางไปไหนนะคะ ไม่ว่าจะไปในป่าหรือไปไหนก็แล้วแต่เนี่ย ควรเดินตามทางเส้นทางที่มีคนน่ะผ่านอยู่เสมอ ครูบาสอนอย่าโกรธ ก็คือเวลาที่คุณครูสอนลูกศิษย์เนี่ย ก็เป็นไปด้วยความหวังดีเท่านั้น จึงไม่ควรโกรธคุณครูนะคะ ที่ไปจงมีเพื่อนก็คือไม่ว่าจะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก็ให้ไปในที่ที่เรามีคนรู้จักนะคะ นี่บทนี้เลยค่ะ เข้ากับสถานการณ์เลย เหมาะกับนักเรียนมากๆเลย ความในอย่าขายขาวก็คืออย่าเอาความลับที่สำคัญของตัวเองเนี่ย เที่ยวไปบอกคนอื่น เพราะหากมีคนรู้มากเท่าไหร่ นั่นก็แสดงว่ามันไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้วค่ะ อย่ามัวเมาเนืองนิดก็คืออย่าหลงลืมตัว อย่าขาดสติ ควรทำอะไรที่มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ คิดตรองตรึกทุกเมื่อก็คือควรมีปฏิสติสัมปชัญญะ คิดไตร่ตรองอยู่เสมอว่าตัวเองกำลังทำอะไรที่ไหนอย่างไร และสิ่งใดถูก สิ่งใดผิด สิ่งใดควรทำ และสิ่งใดไม่ควรทำ ก็คือให้คิดก่อนลงมือทำเสมอค่ะ บทนี้เลยค่ะ บทที่ใช้สำหรับการใช้ชีวิตกับเพื่อนนะคะ ก็คืออย่าเบียดเสียดแก่มิตร ที่ผิดช่วยเตือนตอบ ที่ชอบช่วยยกยอ ก็คืออย่าเอาเปรียบเพื่อนนะคะ แม้จะเป็นเพื่อนสนิทก็ตาม ก็ต้องรู้จักเกรงใจ เช่น ยืมเงิน จะยืมเงินเพื่อนทุกวันได้ไหมคะ ถึงแม้จะสนิทกันก็เถอะ เราก็ต้องรู้จักเกรงใจ ยืมแล้วก็ต้องคืนด้วยนะคะ ที่ผิดช่วยเตือนตอบก็คือยิ่งสนิทกันมากเท่าไหร่ เห็นเพื่อนทำผิดต้องทำยังไง ตักเตือนห้ามปรามนะคะ ไม่ใช่พอเห็นเพื่อนผิด อ้า ไปทำด้วยกัน ผิดด้วยกันเลย อย่างนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ที่ชอบช่วยยกยอ ก็คือถ้าเพื่อนทำความดี ถ้าเห็นใครทำความดี เราก็ต้องยกย่องสรรเสริญ แล้วก็พูดชมเชยให้กำลังใจนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำความดีต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ มีกำลังใจในการทำความดี มาจ้ะ เรายังอยู่ในโหมดของเรื่องของการคบเพื่อนนะคะ อย่าของขอของรักมิตร ชอบชิดมักจางจาก พบศัตรูปากปราศัย ก็คือ อย่าขอของรักของเพื่อนนะคะ เพราะอาจจะทำให้ขัดเคืองใจกันได้นะคะ คนที่รักกันมากเนี่ย สนิทสนมกันมากเนี่ย มักเบื่อหน่ายแล้วก็คลายรักกันเร็วนะคะ พบศัตรูปากปราศัยก็คือ เมื่อพบศัตรูควรทักทายพูดจากันด้วยดี ทำให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าในใจเราจะไม่ชอบก็ตามนะ แล้วก็เก็บไว้ในใจ ไม่ต้องบ่งบอกออกมานะคะ ให้ใครรู้ อ่า มาดูวรรคต่อไปนะคะ อย่าใฝ่สูงให้พ้นศักดิ์ ก็คืออย่าใฝ่สูงให้เกินศักดิ์หรือเกินตัวนะคะ สอนให้รู้จักประมาณตัวนั่นเอง ที่รักอย่าดูถูก คนรักกันเนี่ยก็คือไม่ควรดูถูกซึ่งกันและกันนะคะ ปลูกไมตรีอย่ารู้ร้าง ก็คือให้ผูกมิตรกับคนอื่นไว้เสมอ การมีมิตรที่ดีนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีไปด้วยค่ะ สร้างกุศลอย่ารู้โรย ก็คือให้หมั่นทำแต่ความดีอยู่เสมอนะคะ อย่าโดยคำคนพรอด ก็คืออย่าหลงเชื่อ อย่าหลงคำคนที่พูดจาอ่อนหวานน่าฟังนะคะ เหมือนกับสุภาษิตที่ว่าปากปลาใสน้ำใจเชือดคอนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นักเรียนได้เรียนกันในวันนี้นะคะ ก็มีแต่คำสอนดีๆทั้งนั้นเลยที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าถ้าจะเอามายกตัวอย่างให้นักเรียนฟังในวันนี้คงไม่หมดนะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะทำเป็น อีบุ๊ก นะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าคำสอนเนี่ยมีทั้งเรื่องของการอย่าหลงลืมตัว อย่าบ้าอำนาจนะคะ แล้วก็การรักของคนในครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ ตลอดจนการทำอะไรที่ไม่ประมาทนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีคำสอนที่เกี่ยวกับ การให้เราหมั่นทำความดีอยู่เสมอ การรักตัวเองนะคะ แล้วก็การที่ทำให้เราเป็นคนหนักแน่นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังสอนในเรื่องของ เอ่อ ถ้าเราเป็นเด็กเนี่ยเราควรขยันเรียนนะคะ แล้วก็ ปฏิบัติตนด้วยความไม่ประมาท แล้วก็รอบคอบ มีมารยาทและมีสัมมาคารวะ การพูดจานะคะ หรือว่าการที่เราต้องรู้จักว่าเราทำผิดก็ต้องรู้จักยอมรับผิด แล้วก็การผูกมิตรไมตรีต่อผู้อื่นค่ะ เห็นไหมคะ จากสุภาษิตเรื่องสุภาษิตพระร่วงเนี่ย จะทำให้นักเรียนเห็นว่า มันมีคติเตือนใจ มีข้อคิดในการดำเนินชีวิตตามแนวทางที่ถูกต้องของคนไทยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถนำข้อคิดเนี้ยมาประยุกต์ใช้ได้ดีกับสังคมไทยในปัจจุบันด้วยนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้อ่านสุภาษิตเรื่องนี้ แล้วก็ให้พิจารณาดูว่าสุภาษิตเนี่ยมันยังมีคงมีความทันสมัยนะคะ แม้ว่าสภาพสังคมไทยเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากก็ตาม แต่เราก็ยังสามารถนำสุภาษิตเนี้ยมาสอนตัวเองได้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยได้รับประโยชน์จากการเรียนรู้เรื่องสุภาษิตพระร่วงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะทำ อีบุ๊ก ให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เราพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ